ผมทำคลิปวิดีโอนี้มาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของท่าน และให้ความรู้ท่านไม่ให้เสียผลประโยชน์ ในอนาคตนะครับ ถ้าท่านเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงสัตว์ปีก เลี้ยงห่าน เลี้ยงนกอะไรก็ดีนะครับ แล้วท่าน เกิดพบว่าสัตว์ของท่านตายนะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำนะครับ ก็คือหาสาเหตุของการตายด้วยตัวเองก่อนเบื้องต้นนะครับ หายา วินิจฉัยว่าสัตว์ของตัวเองตายด้วยสาเหตุใดเป็นโรคอะไรนะครับ หากจะ ค้นหาด้วยวิธีการทางแพทย์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ แนะนำให้ไปเอกชนนะครับ ไปคลินิกไป สัตวแพทย์ที่เป็นคลินิกเท่านั้นนะครับ อย่า ไปเกี่ยวกับของรัฐนะครับ คือ อย่าไปบอกกรมปศุสัตว์เอาตรงๆเลย ว่าไก่ของท่านตายนะครับ เพราะ เดี๋ยวสักพักกรมปศุสัตว์จะยกขบวนมา แล้วมาทำลายเป็ดทำลายไก่ของท่านนะครับ มาทำลายเลยแหละพาไปใส่ถุงดำ ฆ่ายกเล้าเลยนะครับ แล้วสิ่งที่ ผมจะบอกเพื่อรักษาผลประโยชน์ของท่านก็คือเขาจะมีใบมาให้ท่านเซ็นนะครับ ปศุสัตว์เนี่ยมันจะมีใบมาให้ท่านเซ็น ว่ายินยอมให้ทำลาย โดยไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เป็นการเอาเปรียบมากนะครับ ให้ท่านโต้แย้งไปเลยครับ ว่า จะทำลายได้แต่ ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนมาท่านมีสิทธิ์จะเรียก ความเสียหายทางแพ่งนะครับเพราะว่าเป็นทรัพย์ของท่านนะครับ ไก่ของท่านบางทีป่วยนิดๆหน่อยๆแค่ท่านไปปรึกษานะครับ บางตัวมันก็ตายนะครับ มันป่วยอ่ะก็ต้องรักษาไม่ให้มันตายเข้าใจไหม ไม่ใช่ สงสัยว่าจะเป็นไข้หวัดนกเพียงแค่สงสัยยังไม่ได้ตรวจเลยว่าเป็นไข้หวัดนกหรือเปล่าแต่ว่าเขา มาทำลายของท่านหมดแบบนี้ท่านต้องต่อสู้นะ ผมบอกให้นี่คือ วันนี้ผมมาบอกเพื่อรักษาผลประโยชน์ของท่านถ้าท่านติดตามช่อง YouTube ผมท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับด้วยประสบการณ์ บอกให้ท่านรู้นะครับ ว่า ท่านต้องปกป้องตัวเองอย่างไรนะครับ หนึ่งก็คือห้ามเซ็นห้ามยินยอมว่า จะให้ทำลายโดยไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหมนะครับ คราวนี้โต้แย้งไปเลยนะครับแล้วก็ แจ้งความด้วยถ้าเขาจะทำลายของเรา นะครับเราห้ามไม่ให้เขาทำลายเด็ดขาดไม่ยินยอมนะครับ แล้วก็เรา ไปหายาหาอะไรมา ให้สัตว์ของเรากินนะครับ ถ้าเกิดมันป่วยเบื้องต้นมีอาการหวัดก็ ใช้พวก ลินโคสเปกใช้เอ็กตร้าชัวหรือว่าออกซี่ ท้องเสียก็นอฟอกยาทั่วไปประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ วัคซีนลึกๆก็ มีมากมากกว่านั้นก็ปรึกษาผมได้นะครับ ท่านรู้ไหมครับว่า บางองค์กรของรัฐที่ตั้งขึ้นมานะครับ ไม่ได้ตั้งมาเพื่อ สร้างเสริมหรือว่าช่วยท่านทำมาค้าขายนะครับเรื่องปากท้องเป็นเรื่องของตัวท่านเองนะครับ เขาตั้งขึ้นมาเพื่อ มาทุบหม้อข้าวของท่านโดยตรงทุบหม้อข้าวของคู่แข่งนะครับ ท่านรู้ไหมครับ พนักงานอาวุโสราชการอาวุโสไปอยู่ไหนครับ ไปเป็นที่ปรึกษาของบริษัท ใหญ่ๆบางบริษัทนะครับ ที่เกี่ยวกับการ ผลิตอาหารสัตว์ผลิต พันธุ์สัตว์นะครับ ข้าราชการเนี่ยเวลา เกษียณไปข้าราชการตัวใหญ่ๆเขาจะไปเป็นที่ปรึกษาเขารู้หมดเลยครับว่าจะ จัดการ รัฐบาลจะจัดการซื้อเป็ดกี่ตัวไก่กี่ตัวเขารู้ภายในหมดแล้วก็เขาก็มีลายเส้นมีลูกน้องเก่าเขาอยู่ในราชการ คราวนี้ เขาก็จัดได้ว่าให้บริษัทนี้กี่หมื่นกี่แสนตัวในปีนี้กี่ล้านตัวในปีนี้ จะแจกไก่ที่ไหนยังไง แล้ว เกษตรกรตัวเล็กๆที่เพิ่ง เริ่มทำมาค้าขายในเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับ เริ่มจะ ส่งได้เริ่มจะมีคนซื้อนะครับ เขาก็ส่งคนมาทุบหม้อข้าวทำลายสัตว์ของเรา เราเคลื่อนย้ายเขาก็จับ ยึดรถบ้างยึด สัตว์ทำฆ่าสัตว์ของเราบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราอย่าไปยอมครับ ต้องต่อสู้เพื่อปากท้องของตัวเราเองครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ พึ่งพาตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเกษตรสมัยใหม่นะครับ ใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ครับทุกคนสามารถทำมาค้าขายได้แล้วหาลูกค้าได้แล้วนะครับ อย่าไปยอม อำนาจ ทมิฬนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ